วันนี้ได้รับตะกรุดเพชรนาคามหาลาภนะครับ แร่เพชรนาคานะครับ ของหลวงพ่อจำรัส ปภัสสโรนะครับ วัดป่าเทพรังสีมหาวีโรนะครับ คลอง 15นะครับ ขอขอบคุณ ตะกรุดดอกนี้นะครับ ผมสั่งมาจาก เพจวัดเลยนะครับ เพราะว่า ได้เช่าบูชามาหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับ เป็นซีลเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อ ทองเหลืองนะครับ แผ่นทองเหลืองนะครับ ด้านในปั๊มเป็นรูปหลวงปู่ แล้วก็มียัน ครูของหลวงพ่อจำรัสนะครับ ปภัสสโร เป็นยันต์ปลาบึก แล้วก็ ยันต์ต่างๆ ที่อยู่ในตะกรุดนะครับ มีแร่เพชรนาคาฝังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะเลยนะครับ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะครับ ครับ บูชามาครับ ตะกรุด ตะกรุดเพชรนาคามหาลาภแร่เพชรนาคานะครับ หลังจากที่ คนที่อยู่สปป.ลาวได้นำ แร่ เพชรนาคามาถวายหลวงพ่อนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้รับแร่เพชรนาคามา แล้วก็ หลวงพ่อก็ได้นิมิตเห็นว่า มีพญานาค ท่านมาบอกว่าได้เอาแร่เพชรนาคามาถวายแล้วให้หลวงพ่อทำตะกรุด ให้เอาแร่เพชรนาคานี่ใส่ไว้ในตะกรุดของหลวงพ่อ จำรัสนะครับ หลังจากที่ หลวงพ่อจำรัสนะครับ หลังจากนั้น หลวงพ่อก็ได้สร้างตะกรุด รุ่นตะกรุดเพชรนาคามหาลาภ แร่เพชรนาคานะครับ หลวงพ่อจำรัส ปภัสสโร วัดป่าเทพรังสีมหาวีโรครับ คลอง 15นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดดูนะครับ ว่าได้หมายเลขอะไร อ้าว เปิดทางนี้เหรอ มาลุ้นกันนะครับ ผมก็เพิ่งแกะซีลนะครับ โอ้ แกะยากจังวะ ครับ นะครับ ตะกรุดนะครับ เป็น เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมมานะ เพชรนาคามหาลาภ ครับ เห็นไหม จะมียันต์นะครับ ยันต์ของหลวงพ่อครับ มียันต์พญานาคเกี่ยวอยู่ อันนี้หมายเลขอะไรนะ ผมดูหมายเลขก่อนนะ ได้หมายเลขอะไรครับเนี่ย โอ้ กลับด้าน 33โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ๆ มือสั่นมือสั่น 3310ดูศูนย์วะ3310 3310ครับหวย <laughs> ด้านบนน่าจะมีเป็น โค้ดนะครับ โค้ดตอก ไม่โฟกัสเลย นี่นะครับ <coughs> แกะใหม่ๆจากกล่องนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ